วันนี้ขอชวนคุย ขอชวนสัมมนากันเรื่อง เหตุของมิจฉาทิฏฐิ ก็แปลก เหตุเกิดของสัมมาทิฏฐินั้นก็ตรงกันกับเหตุเกิดของมิจฉาทิฏฐิ ข้อหนึ่งในข้อที่หนึ่งเหมือนกัน เหตุเกิดของสัมมาทิฏฐิก็คือ ต้องมีประโตโคสะไปฟังผู้รู้อื่นที่สัมมาทิฏฐิ แต่เหตุเกิดของมิจฉาทิฏฐิก็ตรงกันคือไป ฟังอสัตบุรุษ ไปคบหากับผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิด้วยกันก็เลยได้เกิดมิจฉาทิฏฐิด้วยผู้อื่นนะครับ แล้วก็ข้อที่สองก็คือ เกิดจากอัธยาศัยของผู้นั้นเอง นะพึงพอใจที่จะเป็นมิจฉาทิฏฐิเองนะครับ แล้วก็ทำใจ ไว้ในใจโดยไม่แยบคาย คราวนี้ถ้าพวกเรา หาข้อยุติว่าเอ๊ะเราไปฟังปรโตโฆสะ แต่ถ้าเกิดว่าการฟังปรโตโฆสะแล้วจะทำให้สัมมาทิฏฐิ ได้ตลอดไปหรือเพราะในข้อที่ขัดแย้งกันก็คือว่า ไปฟังปรโตโฆสะก็ ไปเจอกับอสัตบุรุษเข้า ปรโตคนนั้นก็เป็นคนที่มิจฉาทิฏฐิ มันจะไม่ยิ่งทำให้เรา มิจฉาทิฏฐิเพิ่มพูนเข้ากันกับทิฏฐิที่ตัวเองมีไว้อยู่แล้ว เนี่ยจะไม่เป็นอย่างนั้นเลยครับเพราะท่าน
มันยิ่งเห็นชัดเจนไงว่ามันมีความซับซ้อนในความที่แตกต่างยิ่งขึ้น
ครั้นี้จะ
มันเลวร้าย อันนู้นมันเสียหายเลวร้ายยิ่งขึ้น เราจะต้องความเข้าใจเราจะต้องมีความเข้าใจว่าความเสียหายเลวร้ายเนี่ยมันซับซ้อนเนี่ย มันไม่ใช่หมายความว่ามันเลวร้ายเสียหายเลวร้าย ยังหยาบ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 จนกระทั่งมันไม่มีที่ไปหรอกหยาบมันก็กลับมาหาเหมือนกับ คือคนเลวร้ายนี่นะ พอแสดงความเลวร้ายอย่างนี้ และเขาก็จะแสดงความดี กลบเกลื่อน เขาก็แสดงความดีกลบเกลื่อน แสดงความพลาง แสดงความพลางความดีแล้วก็พยายามที่จะ แสดงออกหรือว่ามีวาทกรรมหรือว่าหาทางเหตุปัจจัยอะไรที่มันจะเกิดขึ้นตามมาอะไร มาอ้างอิงเพื่อสนับสนุนความเลวของเขาเนี่ย ให้ดูว่า มันดีนะแต่มันดีซ้อนซับ ลึกซึ้ง มันดีซับซ้อนลึกซึ้งนะอะไรเนี่ยกลับกันกลับกัน เหมือนกับโลกโลกเราก็เห็นได้ง่ายๆ คนที่แต่งสวยคนที่หลงอบายมุขมากๆคนที่หลงรู้ระหรา มันก็ซับซ้อนยกย่องของเขาขึ้นไปเรื่อยๆหาแง่หาเชิงว่าดีๆเรื่อยๆเรื่อยๆที่แท้จริงมันยิ่งแย่ มันยิ่งเลว มันยิ่งหนักหนาสาหัส คนรวยก็พยายาม หาเหตุหาผลมาอธิบายว่าการรวยนี่มันดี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 อย่างนี้เป็นต้น มันยิ่ง จนคนที่มันมี ลักษณะ ใจโน้มน้อมไปในทางนั้นซ้อนไปในทางนั้น ก็ดีใจ ชื่นชมว่าเออจริงๆด้วยจริงๆด้วยจริงๆด้วยก็เห็นด้วยไป มันก็ ไอ้ความไม่ดีก็เลยถูกลากจูงถูกปรุงแต่ง นั่นประดับประดาให้ดูความไม่ดีนี่มันดีขึ้นมาแข่งขัน มันก็เป็นธรรมดาอย่างนั้น
แสดงว่าพระพุทธก็ให้อิสระเสรีภาพ
โอ้อย่างยอดเลยพระพุทธเจ้าเนี่ยสุดยอดให้อิสระเสรีภาพเต็มที่แหละ ท่านไม่เคยกักอิสระเสรีภาพเหมือนกับ ชาวเทวนิยมหรอก เทวนิยมเราเอาเสรีภาพไปไว้ที่พระเจ้าหมดเลย เอาเจ้าแห่งเจ้านายเจ้าทาสนายทาสไปอยู่ที่ พระเจ้า ทุกคนเป็นลูกเป็นทาสพระเจ้าหมด
แต่เวลาพระพุทธเจ้าจะสรรเสริญ ก็กลับมาสรรเสริญผู้ที่มีพฤติกรรมเป็นฝ่ายบัณฑิต ตำหนิฝ่ายเป็นคนพาลซะอีก
อันนั้นเป็นสัจจะ
อย่างนี้
อันนั้นเป็นสัจจะเป็นความจริง
ครับ
เป็นความจริงที่เป็นยืนยันแล้ว คนที่เป็นพาลก็พาลสิคนที่เป็นบัณฑิตก็เป็นบัณฑิตสิ เป็นความจริงเขาเอาคนที่มีปัญญา คนที่มีปัญญาก็รู้คนไม่มีปัญญาก็จะไปเอามาตัดสินเอามาเป็นผู้พิพากษา เอามาเป็นปราชญ์ไปเป็นบัณฑิตที่จะมาอยู่ใน สภาได้ไง
แสดงว่าพระพุทธองค์ให้อิสระที่คนจะเป็นพาลก็ตามแต่เขาจะเป็นบัณฑิตก็ตามแต่เขา แต่พระองค์
พระพุทธเจ้าจะไปบังคับได้ไงแล้วคนเขาจะเป็นยังไงมันก็คือเขาจะเป็น
ทรงเป็น ครับ
เราก็เป็นแต่เพียงมองความจริงตามความเป็นจริง
แต่ พอจะตัด เข้าข้างแล้วพระองค์กลับเข้าข้างบัณฑิตอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เข้าข้างเป็นหลักเกณฑ์
ไม่ได้เข้าข้าง
เป็นหลักเกณฑ์มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นน่ะถ้าจะเข้าข้างก็เราพูด ที่จริงพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสมั้งว่าจะต้องเข้าข้างคน บัณฑิต เข้าข้างคนดีอย่างที่อาตมาพูดดูมัน ไม่เห็น
ท่านใช้คำว่านิคันเห
ตำหนิคนด้วยกันตำหนินิคเนนิคหาระหังปักกเนปักหารังชมคนที่ควรชม
ตำหนิ
ไม่ได้เข้าข้างนั้นข้างนี้ อย่างอาตมานี่บอกว่า ต้องเข้าข้างคนดี อย่าไปเข้าข้างคนชั่วต้องไปช่วยคนดี เพราะว่าถ้าไม่ช่วยคนดีคนดีก็ไม่มีกำลัง ความดีก็ไม่มีกำลัง ก็ต้องไปช่วยคนดี ความดีถึงจะมีกำลัง นี่เป็นความเห็นอาตมาว่า พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ตรัสนะว่าให้ไปเข้าข้างคนไม่ให้ไปเข้าข้างคนดี มีพูดไปไกลๆฟังก็เหมือนว่า ให้ไปเข้าข้างคนดีมันก็ดูเหมือนภาษานะ
ภาษาไทยภาษาบ้านๆ
แต่ว่าให้
ครับ
บอกว่าคนที่เป็นกลางนะ ให้ไปเข้าข้างคนดีอันนี้ไม่มี มันไม่มีภาษานี้สมบูรณ์ คนที่เป็นกลาง ก็ต้องไปเข้าข้างคนดีมันไม่มี ส่งเสริมคนดีอย่าไปส่งเสริมคนชั่วอันนี้มี
แสดงว่าความเป็นกลาง จรรโลงความถูกต้อง สำหรับ คนหมู่มากที่เขา มีพฤติกรรมที่ดีก็เลยอนุมานไปว่าความเป็นกลางเข้าข้างคนดีอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ทีนี้
ของ
ดิฉันก็มี
สุเรนธรรมไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นหรอก
มันไม่ได้หมายความว่าสมาธิฐิพัวมันก็จะเท่ากันหมดเลย มันไม่ใช่มัน
มา
จะสรุปอย่างนั้นไม่ได้
ไม่ใช่มีประตู เข้าประตูเดียวเข้ามาผ่านเขตเดียวไม่ใช่นะ โดยความเห็นโดยความรู้โดยความเข้าใจเนี่ยมันมีหลายชั้น
มันมาเข้า มันเข้า ครับ
อย่างพระพุทธเจ้าท่านตรัสสมาธิฐิ10หรือมิจฉาทิฏฐิ10เนี่ย
คือจะ
ก็ต้องมี เรื่องต่างๆมีเหตุปัจจัยต่างๆคุณเข้าใจทานสมาธิฐิยัง เข้าใจยิฏฐังสมาธิยัง เข้าใจแล้วคุณปฏิบัติถูกปฏิบัติผิดหรือเปล่า หุตตังผลที่ปฏิบัติมันตรงไหมกับตรงตามสมาธิฐิมากน้อยคุณเข้าใจสมาธิฐิแล้วแต่ปฏิบัติจริงๆคุณปฏิบัติยังไม่สมาธิฐิอย่างนี้มันก็ ผลออกมามันก็ต่างกัน
อืม มัน
อันนี้พระครับพุทธการพระครับ เรื่องธรรมชาติของเกิด ความ ขัดแย้งหรือเห็นต่าง ในกรณีนานาสังวาสนี่นะครับพระท่าน
ไปห้ามไม่ได้
นานาสังวาส นานาสังวาสตอนกำเนิดไม่ได้เกิดเพราะมีเจตนาอยากจะให้เกิด ไม่มีใครมีความรู้ว่านานาสังวาสเกิดได้อย่างไร คือ พระภิกษุเหล่านั้นท่านก็จะทำไปโดยธาตุแท้ของท่าน แต่คราวนี้พอยุคหลังมานี้พวกเรามีความรู้ว่านานาสังวาสเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็จะพยายามไปทำให้เกิดนานาสังวาส มันต้นทางการเกิดมันไม่เท่ากันแล้วนะครับ อย่างหนึ่งเกิดด้วย ธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งเกิดด้วยเจตนาจะให้เป็นไปอย่างนั้นให้ได้
มันก็ยังมีแกนของธรรมชาติอยู่ตรงนั้นแหละ จริงๆมันเห็นต่างกัน ยกตัวอย่างเอาไปอย่างชัดๆเลย เอาว่าคุณยังไงคุณเข้ากันไม่ได้แล้วมันต่างกันจริงๆแล้วคุณก็ ต่างคนต่างปฏิบัติไปนี่พระพุทธเจ้าก็ตัดสินแล้ว ก็ต้องคุณยึดอย่างนั้นจริงๆคนนี้ยึดอย่างนี้คนนี้ยึดอย่างนี้ก็ยึดมันไงไปบังคับกันได้ไง พระพุทธเจ้าบอกต่างคนก็รู้กันว่าคุณความเห็นของคุณก็ความเห็นของคุณความเห็นของเราก็ความเห็นต่างคนต่างปฏิบัติ แล้วก็มีคนสงสัยพระพุทธเจ้าว่าโอ้จะทำยังไงจะตัดสินยังไงว่าใคร ผิดใครถูกเอ้า ก็แต่ละคนแหละ ก็ไปฟังธรรมทั้งสองข้าง ฟังธรรมทั้งสองข้างแล้วก็ตัดสินเอาเอง เห็นคนไหนเป็นธรรมวาที เห็นอะไรเป็นธรรมวาที ก็เลือกเอา มันก็จบตรงนี้อ่ะ มันเป็นมันสุดวิสัยไงนานาสังวาสนี่สุดยอดเลย มันสุดวิสัย มันไปบังคับกันไม่ได้แล้วมันเห็นต่างกันจริงๆยกตัวอย่างบุคคลเนี่ยอย่าง หนึ่งฟ้ากับท่าน เดินดินเงี้ย ก็ไม่ต้องไปติดใจอะไรอีกก็เอาเป็นนานาสังวาสท่านก็เห็นของท่านคนเขาฟังกันของท่าน หนึ่งฟ้าก็คนก็เข้าใจอย่างนี้เขาก็มีคนฟังของเขาอย่างนี้มีคณะเขาอย่างนี้ก็เอาไปให้ได้ประโยชน์แล้วแต่ใครที่ฉลาดก็ฟังมันทั้งสองข้างนั่นแหละ แล้วก็เลือกเอา ไปฟังข้างเดียวมันก็เอียงข้างเดียว
ก็จะตรงกัน พูดไว้ตั้งแต่ต้นว่า ถ้า ใครมีความเห็นต่างนะ ก็ มันรู้ว่าความเห็นต่างนั้นได้สร้างประโยชน์ต่อส่วนรวม นะโดยไม่มีประโยชน์ส่วนตนเข้ามาผสมผสาน แต่อย่างเนี้ยมันก็เป็น ที่ไม่ได้ เกิดสงครามที่ไม่รู้จักจบนะครับ
จริงๆก็เป็นอย่างนั้นนะ คนเรามันหมดตัวตนมันก็ทำเพื่อประโยชน์ผู้อื่นทั้งนั้นนะ แต่ทีนี้มันยังไม่หมดประโยชน์ตนมันยังไม่หมดตัวตนมันก็ต้อง จะไม่รู้ได้ไงคนเราบางคนไม่รู้หรอกว่าตัวเองทำเพื่อประโยชน์ตน มันไม่รู้ง่ายๆ
คืออย่างนี้นะครับผมขอ สลับเรื่องหน่อยแล้วกันคือผมเห็น มาด้วยตัวคนเดียวก็ยังไม่มีใครจะเห็นด้วยกับผมหรือไม่นะครับ หรือแม้แต่พระท่านเองก็ผมก็ยังไม่ทราบว่าจะเห็นด้วยกับผมหรือไม่นะครับ คือ ผมเห็นว่า พวกเราไปให้ความสำคัญ ข้ามช็อตไปนะ ไปให้ความสำคัญของการประพฤติศีลเนี่ยเป็นข้อปฏิบัติให้เราไม่กระทำบาปไม่กระทำชั่ว เราเน้นที่ความเป็นศีล โดยมาก แต่เราลืมใส่ใจเรื่องสักกายทิฏฐิ อันนี้หมายความว่าทิฏฐินะครับไม่ได้ไปหมายที่สักกายะ พอผมไปถาม พวกเราถึงเรื่องสักกายทิฏฐิคนอธิบายก็จะมาอธิบายเรื่องสักกายะแต่ว่าไม่ได้อธิบายเรื่องทิฏฐิ มันเป็นไปได้ไหมครับว่าพวกเราเนี่ยยังไม่ได้เข้าใจเรื่องทิฏฐิที่เป็นสักกายะ อันเป็นต้นทุนที่ ถ้าเกิดมีมิจฉาทิฏฐิในเรื่องนี้แล้วเนี่ย
คุณต่างหากเข้าใจความจริงไม่ได้
มิจฉาตัว
พอไปถามคนนี้ถึงสักกายทิฏฐิ คนนี้ยัง เขาก็มาอธิบายสักกายะ ก็ถูกของเขาแล้วเพราะเป็นทิฏฐิของเขาเพราะทิฏฐิเขาเป็นอย่างนั้นเขาก็อธิบายสักกายะอย่างนี้อย่างนี้ จะให้เขาไปอธิบายทิฏฐิของเขาได้ไงก็เขาเป็นทิฏฐิอย่างนั้น คนที่ ผู้อื่น ที่จะต้องดู ใครก็แล้วแต่อ๋อคนนี้มีทิฏฐิอธิบายสักกายะอย่างนี้คนนี้มีทิฏฐิอธิบายสักกายะอย่างนี้แล้วคุณก็ตัดสินเอาสิว่าถ้าเขามันแตกต่างกันนั่นมันเข้าท่ากัน คุณก็ใช้วินิจฉัยของคุณเอาเอง คุณจะไปบังคับให้คนมีทิฏฐิอย่างนี้ แล้วก็อธิบายทิฏฐิของเขา มันจะรู้ตัวง่ายๆมันจะเข้าใจง่ายๆมันจะเป็นไปได้ง่ายๆ เราต้องไปอธิบายอีกอันหนึ่ง ทิฏฐิมันคือตัวเองความเห็นของฉันน่ะฉันเป็นอย่างนี้ ฉันเป็นอย่างนี้ ฉันเห็นอย่างนี้ไอ้ตัวความเห็นนั่นแหละเป็นตัวบังคับตัวตนเป็นอัตตา อัตตาของเขามีทิฏฐิอย่างนั้น เขาก็ต้องแสดง อันโน้นจะไม่แสดงอัตตาของตัวเองได้ง่ายๆมันก็ดีที่ แสดงว่าทิฏฐิของฉันเป็นอย่างนี้ แล้วก็ต้องเอาตัวอย่างตัวอย่างอะไรล่ะอธิบายคุณไม่อธิบายสักกายะก็อธิบายอันอื่น ตามทิฏฐิของคุณทิฏฐิของคุณเห็นนั้นนี่เป็นอย่างนั้นนี่ก็ได้แต่ถ้าพูดถึงว่าอ้าวมึงสักกายะแล้วก็สักกายะเป็นตัวอย่างที่จะอธิบาย ง่ายๆทันที แสดงออกไป เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อของสองคนที่เห็นสักกายะคนละอย่าง
ส่วนอันไหนจะตรงกับของที่พระเจ้าหมายก็ แล้วแต่
วินิจฉัยกันเองคนกลางคนที่ไปรับฟังรับรู้ เช่น โพธิรักษ์อธิบายกาย ว่าอย่างนี้ ท่านประยุทธ์โตอธิบายกายอย่างนี้ ท่านโพธิรักษ์อธิบายอภิสังขารอย่างนี้ อธิบายบุญอย่างนี้ ท่านประยุทธ์โตอธิบายอย่างนี้คนกลางมันก็ฟัง มันก็ต่างกันนี่ยกตัวอย่างชัด เมื่อต่างกันแล้วก็คนฟังกลางก็ตัดสินเอา ใครจะเห็นอันไหนเข้าท่าอันไหนดูดีอันไหนเป็นธรรมวาที ของใครก็ของมัน
ถ้าทำแล้วใครลดทุกข์ถึงนิพพานกว่ากันอันนั้นเป็นสัจจะ
นั่นแหละทำได้ก็ตัวเองก็จะเข้าใจ ว่าเราได้ประโยชน์
นั้นถ้าความเห็นต่างที่บอกว่าสัมมามิจฉาถ้าใครทำแล้วมันทุกข์ลดลง มันก็เข้าทางสัมมาเพิ่มขึ้นแต่ใครทำแล้วมัน มีความทุกข์ความสุขเพิ่มขึ้นก็แปลว่าไม่ถูก ต่างพุทธเจ้า
ไม่จริงอ่ะอย่างนั้นก็ผิด เพราะว่าจริงๆแล้ว ไม่ใช่ว่าเราไปเข้าใจนะว่ายังปฏิบัติอย่างนี้สุขปฏิบัติอย่างนี้ทุกข์ มันก็เอียงอยู่ ดังเดิม
เอียง
พระพุทธเจ้าท่านบอกไม่เอาสุขไม่เอาทุกข์
ครับ
นั่นไปไม่ต้องเอียงไปหาสุขไม่หาทุกข์ อันนี้ซับซ้อนลึกซึ้งขึ้นไป เพราะงั้นใครยังไม่ยึดติดสุขยึดติดทุกข์อยู่คนนั้นไม่มีทางที่จะไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้ แก้ไขอะไรไม่ได้ เพราะมันจะต้องรู้ว่าไอ้สุขก็ ไม่ได้เอียงไปข้างหนึ่งทุกข์ก็ไม่ได้เอียงไปข้างหนึ่ง เพราะเราก็จะต้องไม่เอาทั้งสุขไม่เอาทั้งทุกข์มันถึงจะจบ ทีนี้เหตุที่มันให้ไปเอียงข้างนั้นเอียงข้างนี้ก็คือตัวกิเลสตัวที่ไปยึดถือตัวอุปทานตัวพอเกิดอุปทานก็เกิดตัณหาคุณก็ล้างไอ้ตัวติดที่คุณเป็นติดยึดอัตตาตัวตนของคุณนี่แหละ ล้างจริงๆมันก็จะหมดพอหมดแล้วทีนี้เราก็เข้าใจคนอื่นๆคนนี้ยึดอันนี้คนนี้ยึดอันนี้คนนี้ยึดต่างกันมากคนนี้ยึดต่างกันน้อย แล้วก็จบแล้วก็เข้าใจเท่านั้นเองแล้วก็อยู่สบายของเราเพราะว่าใจเรารู้ละเอียดละออถึง สองฝาก สุขทุกข์ ก็มีกลางถึงไม่มีทุกข์ไม่มีสุขอะไรแล้วก็จะเห็นความจริงชัดซึ่งมันไม่ง่ายเลยพูดภาษาได้แต่จริงๆจิตคุณจะเป็นอุเบกขาจริงๆเป็นคนกลางจริงเลยเนี่ย โอ้โห ไม่ใช่เรื่องง่าย คำว่าไม่สุขไม่ทุกข์อทุกขมสุขเนี่ยเป็นพยัญชนะ อุเบกขาเนี่ยเป็นตัวจิตจริง เป็นตัวจิตจริงอุเบกขาตัวไม่สุขไม่ทุกข์นี่เป็นพยัญชนะนำไม่รู้ว่าคุณจะต้องรู้นะอาการสุขอาการทุกข์ของคุณยังเหลือเท่าไหร่ คุณก็ไปล้างอาการสุขอาการทุกข์คุณให้หมด คุณหมดแล้วจิตของคุณที่จะบริสุทธิ์เรียกว่าอุเบกขา ปริสุทธาปริโยทตามุทุกมัญญา
ผมเข้าใจอย่างนี้นะครับว่า อทุกขมสุขเนี่ยแปลว่า เดี๋ยวอีกสักครู่คุณก็จะกลับมาทุกข์ใหม่มาสุขใหม่
เอาก็ถูกแล้วไง ก็มันไม่ได้ล้างเหตุมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะ
ครับวนเวียนเป็นวัฏฏะกลับมาได้
ใช่
เพียงแต่ว่า ในนั้นวินาทีนั้นน่ะคุณไม่สุขไม่ทุกข์นั่นเอง
ใช่เพราะงั้น ไอ้วิธีการไปนั่งสะกดจิตไปนั่งดับดับดับโดยที่เรียกว่าไม่มีปัญญาไปเห็นตัวจิต ไปเห็นตัวกิเลสแยกจิตแยกกิเลสให้ได้ ทีนี้จะรู้จักกิเลสจะรู้จักจิตในกิเลสก็ไม่ใช่กิเลสในจิต จะรู้ได้จริงๆคุณก็ต้องไปมีผัสสะจริงๆผัสสะ ถ้าเกิดอาการจิตขึ้นมาปัจจุบันเลย จิตที่เกิดในปัจจุบันนั่นแหละ ถ้าคุณอยากคุณจะเห็นชัดเลยว่าโอ้กิเลสเราเนี่ยยึดอย่างนี้ชอบไม่ชอบชัดเจน สุขไม่สุขทุกข์ชัดเจน ผลักดูดชัดเจน นะมันจึงจะเห็นของจริงแล้วก็เป็นของจริงแล้วคุณก็ต้องเรียนรู้ของจริงอันนี้ อ๋อเรายึดเนาะ กิเลสเรามีเนาะกิเลสตัวไหนเนาะอาการกิเลสอย่างนี้เนาะปัจจุบัน เราก็ต้องพิจารณาไปเห็นเฮ้ย เองไปยึดตัวนี้เป็นกิเลสเป็นตัวมีอยู่ในนี้ทำให้จิตเราไม่เป็นกลางคุณก็ใช้ปฏิภาณปัญญาของคุณนั่นแหละ รู้มันให้ได้รู้หน้าไว้จริงว่าเฮ้ยมันไม่ยังไม่บริสุทธิ์ยังไม่บริสุทธิ์เรายังโง่เรายังไม่อุปทานเรายังยึดตรงๆไปตรงมา ความจริงก็ความจริงที่อันนี้เป็นอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้คุณก็ต้องรู้ตัวของคุณแล้วคุณก็ต้องทำของตัวคุณเอง ต้องปฏิบัติอย่างเงี้ยบางคนไปนั่งหลับตาคนไปนั่งคิดนึกฝันเอามามันไม่มีทางปฏิบัติได้ตัวจริงเลยตัวจริงต้องเป็นปัจจุบันกระทบสัมผัสจริงๆแล้วเกิดอาการที่เวทนา อาการที่ไปเกิดความรู้สึกปัจจุบันนั้น
ฟังเสียงมันสะท้อน
นี่คือความจริง
ตอนไปฟังแล้วเสียงมันสะท้อน
ถ้าไม่มีผัสสะจริงไม่มีความจริงเลย อันนี้ก็อธิบายเป็นต้องไม่รู้กี่ทีแล้วไม่รู้จะยังไงไม่เข้าใจผู้นั่งหลับตาในโมฆะจากการปฏิบัติเพราะไม่มีความจริงปฏิบัติเลย พระเจ้าตรัสตั้งแต่พรหมจาสูตรข้อแรกนี่ปฏิปิฎกสูตรแรกว่าถ้าผมไม่มีปัจจุบันชาติ ไม่มีทิฏฐธรรม มีตากระทบรูปมีหูกระทบเสียงอะไรพวกนี้จริงๆไม่ได้เลยปฏิบัติธรรมพระพุทธเจ้านี่ละเอียดและชัดเจนมากเลย ถ้าพูดเห็นชัดเจนนะผู้ไม่เห็นชัดเจนก็ไม่รู้จะพูดไง พูดไปก็ไม่รู้ไม่เห็น
แค่นะคะที่เกี่ยวกับความเห็นต่างที่พูดกันเยอะมากเนี่ยค่ะ ก็อยากจะให้พ่อครูได้กรุณาอธิบายว่าถ้างั้นความขัดแย้งที่พอเหมาะเป็นอย่างไรคะ
ก็รู้ใครรู้เขารู้เขารู้เรา ก็เขายึดอย่างนี้คนนี้ยึดอย่างนี้ เราก็ ก็จบ นานาสังวาสก็รู้เขารู้เรานั่นแหละ รู้ความจริง เราจะพูดไปแก้ไขให้เขาบอกว่านี่นิดหน่อยอธิบายว่าความเห็นของเราเป็นถูกนะ ถ้าเขาเชื่อเขาเห็นได้ ก็แก้ได้เลย แต่ถ้าเราอธิบายไปแล้วเขาฟังแล้วก็แบบ ไม่เชื่อไม่เขายังยึดของเขาอยู่ มันก็ไม่เปลี่ยนแปลง
แต่ถ้าไม่พอเหมาะก็คือมันเริ่มร้อนมันเริ่มทุกข์ มันเริ่มมาก
ใช่ปฏิกิริยาของตัวเอง เริ่มยึดเริ่มไม่เห็นด้วยเริ่มแย้งเริ่มทะเลาะ
อาการจิตที่มัน
นั่นแหละก็เริ่มแย้งเริ่มแย้งเริ่มทะเลาะจิตตัวเองทะเลาะนะยังไม่ได้ออกมาข้างนอกหรอก
อยากจะให้ได้
เยาะแย้งทะเลาะทะเลาะหนักเข้าก็ เถียงกันเลย
อย่างที่เรียกว่าจบยากเนี่ยใช่ไหมคะ
ทะเลาะแล้วก็เถียงกัน
จบยาก
ตุ้มเถียงกัน เสร็จแล้วตุ้มเถียงกันก็อย่างที่พระเจ้าจะบอกก็ขึ้นมึงมึงกูกู
มหานิทานสูตรก็ทำงาน
ตาลาตาตาที่ทั้งปวง
ตะละตาตาเลย พระเจ้ายังอุตส่าห์อธิบายไปถึงเมื่อนี้ก็ขึ้นมึงมึงกูกูเนี่ย
ก็ ว่า
บางทีมันไม่ถึงทะเลาะนะฮะแต่ผมเคย อาจารย์บอกว่า ไอ้ใช้เหตุผลมาก คือมันไม่ทะเลาะไงแต่มันเหตุผลไม่จบสักทีเราจะเหตุผลเพื่อเอาชนะนั่นแหละ มันมากเกิน
ลืมมรรคผลใช่ไหมคะ
บอกไอ้คนมากเหตุผล
นั่นแหละผลมากเหตุผลนั่นแหละพระพุทธเจ้าจะบอกว่าเธอเลยปัญหาไปแล้ว มาอยู่ในกรอบปัญหาแล้ว
บางทีถ้า เราไม่เถียงตอนนี้นะมันไปเถียงตอนอื่นฮะ ตอนนอนมันก็ไปเถียง <laughs> เอาชนะอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็ทำให้นอนหลับช้า
คิดได้ใหม่แล้วก็มาคุยใหม่นะ
เสียเวลา
ที่จริงก็ค่อยคุยกันก็ค่อยแยกแยะอธิบายกันไปพวกนี้มันก็ค่อยเข้าใจไปเรื่อยๆนะเข้าใจไปเรื่อยๆมันก็ได้พัฒนา แสดงว่ามันดีนะพวกเราเนี่ยมันมี ความเจริญ เอาเวลาอะไรมาศึกษาใช้เวลามาอย่างนี้ดีกว่า แทนที่เราจะเอาเวลาไปเสียอะไรกับโลกโลกอะไรก็ได้ไป
วันละไม่มากครับ วันละไม่มาก เพราะว่าไอ้ปัญ
ชั่วโมงกว่าเกือบครึ่งอ่ะเราเริ่มต้นมันก็กว่าจะลงมารวมกัน6
ญาข้อสอง
โมงกว่า
ปัญญาข้อสองแบบอะไรนะ
7 โมงครึ่ง
ต้องพอเหมาะ
ก็ชั่วโมงกว่าก็ดีนะ
อืมก็ท่านนะเทศตอนเย็นก็ครึ่งตอนเช้าก็ครึ่ง
ก็เป็นเรื่องธรรมชาติ ก็ไม่ได้ไปเทศไปมาพวกคุณก็มาให้เทศเอง
ในพรุ่งนี้พระท่านจะมีเทศพิเศษ เริ่มวันแรกนะครับ
เสียไม่เสียก็เอา
ตกลงเป็น องค์ก็ท่านผมฟังไม่ทันวานนี้
ฮะ
ตกลงเริ่มรายการกี่โมงครับผมฟังไม่ทัน
อ๋อจะไปสวดมนต์กัน6 โมง แล้ว6 โมงครึ่งพระท่านก็ลงไปเทศจนถึง8 โมง
อ๋อแล้วก็พัก จบเลยใช่ไหมครับ
แล้วก็เทศห้ามมี SMS
อุตส่าห์กินเข้าไปแล้วมันตุยๆจะได้เอาออกแล้วไปเดิน วันนี้มันจะไปเดินไม่ได้กลัว
เอาวันนี้จบก่อน
ไปเดินวันนี้จะไปเดินออกกำลังกายเดินเดินเดิน ไม่ไปเดินลาดดำเนินหรอกเดินที่นี่แหละ
เดิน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 
เดินรถ
กราบนมัสการ
ไม่ใช่ไปเดินลาดดำเนินเดินบ้านลาด ไม่เดินลาดดำเนินหรอกเดินบ้านลาด
ยัง ครับกราบขอบพระคุณพระท่านด้วยความเคารพครับขอบคุณมากครับ
อ้าวสาธุมิเป็นไรมิได้ อ้าวสาธุ สาธุไม่เป็น ไม่ได้ยินเสียงเลยสาธิตอ่ะ
น้ำหูฟังไม่ค่อยดีอาสาธิตอ่ะ
<laughs>
พูดไม่ค่อยได้ยินเสียง
ครับกราบขอบพระคุณพ่อ
มาดิ
โอ้ตอนนี้ดังอ้าว
ท่านและก็ทุกท่านอย่างยิ่งเลยนะครับ
อ้าวอ้าวดังดัง
กราบนมัสการค่ะ
เชียงใหม่
อยู่บ้านเขา
ใช่ไหม หรือเชียงใหม่เปล่า
อ๋ออยู่เชียงใหม่เชียวเหรอ
ไอ้มาแล้วดีดี้
มาแล วมาแล้ว
ดีดีเปล่า
มาเขาจะเอาของมาถวายเป็นรูทีนเลยรูทีน
มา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  เกาะแม่ไม่ยอมปล่อย ไม่อาย มีคนศาลาไม่กลัว มามามา ไปแล้ววันนี้ไม่วันนี้ดื้อ
เออทำไมไม่เข้าวันนี้
วันนี้ดื้อ
ไปไหนข้างนอก
เหาะมาเลยเหาะมา วันนี้จุกเลย
โอ้หลุดเลย
ของป้าไม่ไหว ของป้าเนียน
ฮะ
เลยบอกป้าเนียนไปไม่ไหว
เออเอา
ดูดิสองอันนี่จุกแล้วอ่ะ
ขอบคุณครับโอ้โห คนนี้ได้ชอบให้ แปลกก็ไม่ค่อยหวงไม่เหมือนเจ้าภูมิเจ้าภูมินี่ได้อะไรมันไม่ให้ใครเลย ทั้งนั้นเลยแต่ของเล่นของกินเนี่ยไม่ยอมให้ใครเลย
ป้าเนยจะไปนวดละ
<laughs>
ประจำตำแหน่ง